ในช่วงคริสต์ศักราช1813 บูเคอร์นะครับได้รับหน้าที่ให้เป็นผบ.กองทัพแห่งไซลีเซีย ตรงนี้นะครับหลายคนเนี่ยตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวบูเชอร์นะครับเพราะบูเคอร์เนี่ยแกไม่เคยคุมกองทหารขนาดใหญ่เกิน 20,000 มาก่อนนะครับแถมบูเคอร์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะกล้าหาญมุทะลุใช้ charisma นะครับส่วนตัวในการนำกองทัพ แต่เขาเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องยุทธศาสตร์หรือหลักการทำสงครามอย่างแท้จริงนะครับแถมยังมีอายุมากนะครับนั่นคืออายุ70สุขภาพก็ไม่ค่อยดียังติดเหล้าอีกด้วย แต่ก็ตามนะครับบูเคอร์เนี่ยได้ทำให้หลายคนนะครับประทับใจ ในการทำสงครามก่อนหน้านี้นะครับ และเขาเนี่ยยังมีเสนาธิการคอยช่วยนะครับ นั่นคือไกชเนาไกชเนานะครับเป็นคนวางแผนทุกอย่างให้บูเคอร์ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นผบ.กองทัพแทนแล้วก็ว่าได้บูเคอร์กล่าวว่าไกชเนาเสนาธิการของข้านั้นไว้ใจได้เขาทำทุกอย่างเกี่ยวกับการวางแผนการเดินทัพจนถึงการวางแผนการดำเนินกลยุทธ์และข้าจะปฏิบัติตามมันเมื่อคิดมันถูกต้องข้าจะผลักดันกองทัพของข้าฝ่านรกไปยังเป้าหมายและจะไม่หยุดจนกว่าจะสำเร็จภารกิจ